ทำหน้าที่ในการเลือกตั้งค่ะ ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้เราทุกคนนะคะ ผู้ที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง เราจะต้องเตรียมพร้อมในการเข้าไปเลือกตั้งนายกอบจ
ครับผม
และสอบจกันนะคะ เราไปดูรายละเอียดค่ะว่าในเรื่องของการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยพิเศษกว่าทุกครั้ง เพราะว่าเลือกตั้งครั้งนี้เราเลือกเลือกตั้งกันท่ามกลางสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า
ครับ
นะคะ ทางด้านนางสมีหลาเหล็กพรหมผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ก็ย้ำเลยสำหรับการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก และสมาชิกสภาจังหวัดพิษณุโลกที่จะมีขึ้น ยี่สิบ ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ ตามท่ามกลางสถานการณ์การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ก็เป็นเรื่องสำคัญมากที่ทางกกต.เองนะคะ เขาก็มีแผนที่จะป้องกันการแพร่ระบาดในปีนี้ด้วย จากเดิมที่คณะกรรมการประจำหน่วยจะมารับอุปกรณ์กล่องลงคะแนนในจุดเดียวนะคะ ปีนี้ทางคณะกรรมการเขากระจายจุดรับออกเป็นหลายจุดค่ะ เพื่อเป็นการเว้นระยะห่าง แล้วก็ไม่ให้เกิดความแออัดนะคะ จากนั้นในวันเลือกตั้งค่ะ ตามคูหาต่างๆ ก็จะมีการตั้งจุดคัดกรองที่มีการวัดอุณหภูมิก่อนเข้าคูหาด้วยนะคะ
ครับผมโดยจุดคัดกรองเนี่ยเขาก็จะมีการล้างมือด้วยนะครับด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้าคูหาและเมื่อลงคะแนนเรียบร้อยเนี่ยออกจากคูหาก็จะต้องทำการล้างมืออีกหนึ่งครั้งนะครับกับเจลแอลกอฮอล์และที่สำคัญเลยครับคุณผู้ชมอยากเน้นย้ำให้กับประชาชนที่เดินทางมาลงคะแนนเลือกตั้งสวมหน้ากากอนามัยอยู่เสมอนะครับถ้าตรวจพบว่าประชาชนที่มาลงเลือกตั้งเนี่ยมีอุณหภูมิครับอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาก็จะจัดคูหาพิเศษด้วยให้กับประชาชนเข้าไปลงคะแนนแล้วก็ประชาชนหน่วยก็จะมีการยกกล่องลงคะแนนไปใกล้ๆให้คุณเนี่ยหย่อนบัตรลงกล่องนี่บริการขนาดนี้คุณผู้ชมฮะจากนั้นก็ให้ล้างเจลแอลกอฮอล์อีกครั้งก่อนออกจากหน่วยเลือกตั้งนี่ถือว่าเป็นมาตรการที่ถ้าสมมติใครยังสงสัยวันที่
โอ้โห อำนวยความสะดวกค่ะ
สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ครับกับรายการ เอ็น บี ที North รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันเราจะมีการยกคูหามาให้ดูเลยนะครับได้มาดูว่าวิธีการลงคะแนนเนี่ยจะต้องทำอย่างไร
อืม เตรียมพร้อม
และใครที่ป่วยก็ที่จริงแล้วก็ต้องแบบเซฟตัวเองด้วยนะฮะอืม
ใช่ค่ะนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ พอเลือกตั้งเสร็จกลับบ้านแล้ว ล้างเจลแอลกอฮอล์อีกรอบ หรือไม่ก็อาบน้ำอาบท่าเลย ให้ร่างกายสะอาด
ครับ